สวัสดีครับผมไม่ได้เจอกัน นานไม่นานเท่าไหร่นะอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ พอดีเนื่องจากว่าคุณตาไปพักผ่อนอยู่นะครับไปพักผ่อนอยู่ที่ สระแก้ว ตอนนี้คุณตากลับมาแล้วก็เลยเอาของมาให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็สั้นๆนะเพราะว่ามาให้ดูชิ้นเดียวชิ้นใหม่นะครับชิ้นใหม่สุด เป็นเขาเรียกว่า หัวใจเศรษฐีนะครับหัวใจเศรษฐีแต่ก็ไม่เหมือนกับที่ท่านเคยเห็นแล้วก็ที่ผมเคยเห็นเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเราคุยกันสั้นๆวันนี้ นี่ครับผม อันนี้คือหัวใจเศรษฐี นะครับผม ที่ทำในยุคแรกๆเราจะเห็นความแตกต่างกับที่เราเคยเห็นนะครับเยอะมากทุกจุดเลย ตั้งแต่ ตัวพิมพ์ นะครับ เห็นไหมตัวพิมพ์องค์องค์พระจะจะเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็เส้นสายต่างๆก็จะลึกคมชัดไม่เบลอนะครับแล้วก็สมัยนั้นนะทำก็ทาทองแล้วพื้นพื้นพื้นเดิมเขาจะเป็นสีดำนะครับพื้นเดิมก็เป็นสีดำพื้นเดิมเขาเป็นสีดำ นี่ครับผม ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ไม่มีไม่มีฐานไม่มีอะไรไม่มีแท่นเจาะไม่มีอะไรนะครับไม่มีแท่นสำหรับตั้งอะไรไม่มี นะครับนี่คือทำในครั้งยุคแรกๆ ครับผม อันนี้ให้ดู เอามาให้เพื่อนดูนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับเรื่องราคาราคาผมอันนี้ผมไว้บูชาเองนะครับเพราะว่าหาหายาก อันนี้หายากมาก ก็เท่าที่ผม ดูมา หลายที่แล้วก็ไม่เคยเจอนะครับแบบนี้นี่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ อีกองค์หนึ่งก็นะครับผมอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นสังฆจายนะครับนี่ครับผม นี่เป็นพระสังฆจาย ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นกระดูกนะครับด้านหลังเขาจะเขาจะทำโดยที่ว่าพิมพ์กดพิมพ์ข้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็เอามาติดกับกระดูกแล้วก็เจีย ตะไบไม่ให้เจียใช้ตะไบมือนะครับทำด้วยงานมือนะครับเนี่ย งานเป็นยังเป็นรอย รอยตะไบ ซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับไม่ไม่ไม่ได้ว่าเรียบไม่ได้ว่าไปแนวเดียวกันไม่นะครับซ้ายบ้างขวาบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับผม ให้ดูชัดนะครับนี่ครับผม เนี่ย จะเป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกทั้งหมดเลย เป็นไม่ใช่กระดูกคนนะครับอันนี้เป็นกระดูกช้างซึ่งหลวงพ่อท่านเก็บไว้ตั้งแต่สมัยท่านออกไปธุดงค์นะครับท่านก็เก็บเก็บเก็บมาไว้แล้วก็เอามาทำนะครับ อันนี้ อันนี้ให้ดูชัดๆนะครับผม ครับด้านข้าง ครับ นี่คือด้านหน้า ครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ หลวงพ่อบอกว่าถ้าใครมีอยู่ที่บ้านร้านค้าก็จะเจอแต่ความ เขาเรียกว่าอะไร กินดีอยู่ดีเงินทองไม่ขาดสายไม่ขาดมือนะครับผม นะครับนี่ให้ดูนะครับนี่ให้ดูเหมือนถ้าเหมือนกันนะครับผมนะครับ ข้างหลังเป็นกระดูกช้างเหมือนกันนะครับผมด้านข้างเห็นไหมครับจะมีรอยตะไบตรงปาดซ้ายบ้างปาดขวาบ้างก็แสดงว่าก็ทำด้วยมือนะครับไม่ใช่ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ นะครับผม อันนี้คือองค์พระให้ดูชัดๆนะครับผม นี่ครับอันนี้คือของดั้งเดิมเป็นแบบนี้ ซึ่งคุณตากว่าจะให้ผมมาก็ขอและขออีกนะครับท่านก็หวงนะฮะ ท่านก็แบ่งมาให้สองชิ้น ถามว่ามีอีกท่านคุณตามีไหมมีครับผมมีแต่ก็ ผมไว้ผมจะขอไม่อีกนะครับเผื่อว่าเพื่อนสนใจยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่นี่ผมไม่ไม่ปล่อยนะครับผมอันนี้ผมไว้บูชาเองนะครับผม ครับวันนี้ก็มาเสนอให้ดูของกันแค่นี้นะครับผมแค่สั้นเพราะว่าอย่างอื่นก็อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับอย่างอื่นก็เหมือนเดิมดาวก็เหมือนเดิมนะครับได้มาดาว ดาวก็เหมือนเดิมที่มีอยู่ตอนนี้ก็ ผมเริ่มเก็บสะสมนะครับปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้างนะครับ นะครับเนี่ยเริ่มเก็บสะสม ก็เดี๋ยวจะทยอยมีมาเรื่อยๆนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม